เดี๋ยววันนี้เราจะทำ workshop พิซซ่ากันนะคะ เตรียมอุปกรณ์นี่
นี่คือเตรียมมาแล้วนะคะ workshop พิซซ่าของเรา เดี๋ยวเรารอเด็กๆมา
เดี๋ยวเราจะไปทำ workshop พิซซ่ากันจ้าไปจ้าจะมือจ้า ไปจ้า ดื้อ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 แพ้ค่ะ
รองเท้าหน่อยได้ไหม รองเท้าหายเปิดแล้ว
ถอดรองเท้าแล้วไปกันจ้ะมีแป้ง มีซอสพิซซ่า มีปูอัด มีไส้กรอก แล้วก็มี อันนี้อะไรคะ
ชีส
ชีส เก่งมาก ทุกคนใจเย็นๆนะจ๊ะอ้าววิธีการทำนะคะ เราจะเอาขนมปังมาหนึ่งชิ้นค่ะ
พิซซ่า เอาขนมปังมาให้หนูด้วย
หนึ่งชิ้นนี้นะคะนี่อันนี้
หนึ่งชิ้น
เอาอันนี้ได้ก่อน
แล้วก็ ราดด้วยซอสพิซซ่า
หนูด้วยหนูด้วยหนูไม่ได้อันเลย
ให้ ท่วมท่วมปาดปาด
สอง
หนูขอ
สวยๆ
ข้างเลยมั้ง
ปอด
สองข้างได้เลยค่
อ่า
หนูข
ะ
ลิต้า
อปอดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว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 ลิต้าอย่าอย่าเพิ่งเอาไส้กรอกจิ้มยังยังกินไม่ไม่ได้
ให้ทำแต่ละคนอันนี้สาธิตให้ดูก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนนะคะโอเค
ต้ากินแล้ว อาสาธิตอ่านไล่ให้ท่วมๆหน่อยค่ะ
เริ่มเย็น
เดี๋ยวมันจะบอรำค่ะมันบอรำ
เอาอีกแล้วนะคะ อ๋อบรำบรำอันนี้สิของแม่
อ้าวหลังจากนั้นก็โรยปู
อืม
หนูหนู
อัด
โรยปูอัดขออนุญาตนะคะ
นะได้ก่อน
กินไส้กรอกค่ะ อ่า
อร่อยอ่ะ
อ่า โรยไส้กรอก
อืม อืมแล้วก็ไส้กรอก
หลังจากนั้นก็โรยไส้กรอกใช่
อ่า
แล้วก็โรยชีส
ชีสนี่คือตัวท็อปเลยนะคะเนี่ยอ่า
ชีสนี่
ใครชอบอ้วนก็ไปเลยนะคะ
จริงๆ ใช่
ตามอัธยาศัยค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมของเรา
อ่า อันนี้นะคะ อ๋อ เราอบแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวเราเอาไปอบ
เราอบแผ่ๆอย่างนี้เนาะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่จากสาธิตแล้วนะคะ น้องๆก็จะสามารถทำเองได้เลย
I want and
ใครกินก็กินนะจ๊ะ ใครทำก็ทำ อ่า
แต่มีคน
ทุกคนประณีตมากเลย
แล้วก็อันนี้
อันนี้ของนานา
เอาไส้กรอกหล่น
ไส้กรอกโลน
ไม่ต้องอบเหรอคะอบทีหลังเหรอคะ
เดี๋ยวเอาไปโอ้พี่เจชอบกินอะไรคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกนะ ว้าว
จิ๊บ
อ่าไส้กรอก อันนี้ของพี่เจ นี่ อันที่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ I'm not a princess of the
วันนี้ของพี่ยาย่าวางเลยจ้า ตรงนี้เลยจ้า โอเคทำเพิ่มนะจ๊ะ เด็กๆบอกว่าอยากกินเยอะๆ
เดี๋ยวหกนี่
ต้าผู้กินไส้กรอก
ตาเยอะไปป่ะ
อย่างเมามัน ต้าจิ้มด้วย แล้วก็เข้าปาก ต้าเด็กกินให้ดูหน่อย หนึ่งสองสามโอ้
ให้คนอื่นกิน
เจเป็นไงคะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราเอาไปอบกันนะคะทุกคน
เหมือนหนูออกกำลังกาย
แล้วเราก็เอาพิซซ่ามาอบกันนะคะทุกคน มาทำอะไร
มาดูพิซซ่าค่ะ
พิซซ่าจ้ะ
ว้าว
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า เราจะไปเลยนะจ๊ะ เราจะไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไปจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า
ของหนูอันนี้กับอันนี้
อ่า ค่ะพี่เจกินให้ดูหน่อยค่ะ
หยิบ หยิบค่ะ พิซซ่าต้องหยิบกินค่ะลูก
พี่เจผู้ชื่นชอบการกินพิซซ่า
อ้าวเหรอ
โอ้เป็นยังไงคะพี่เจ อร่อยนะพี่เจ
อ่า
เป็นยังไงคะ
ถ้ากัดอย่างอร่อยอร่อย
พี่นานาว่ายังไงคะโอ้อร่อยนะแม่หยกเป็นไงคะแม่หยก
ร้อนเหรอลูก ต้าร้อนเหรอ
แซ่บบอ
ร้อนเหรอ
เปิดยังไงอ่ะ
โอ้ กินได้ไหมคะ
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ใหม่
สตรอเบอรี่อร่อย
อร่อยไหมคะ